สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาทำน้ำยาบ้วนปากนะครับ เพราะว่าน้ำยาบ้วนปาก ของเรา ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ขวดหนึ่งก็แพงนะครับ วันนี้เรา ก็จะมาทำกันโดยที่เรา ใช้งบไม่ถึงห้าบาทนะครับ ก็คือเกลือนะครับ ที่ว่าใช้งบนะครับ ส่วนวัตถุดิบนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหากันนะครับ ก็น้ำยาบ้วนปากครับก็ทำได้ง่ายๆครับ ไปเราไปดูกันเลยครับว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้คืออะไรนะครับ เราจะไปหาพร้อมๆกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาหาวัตถุดิบนะครับเพื่อที่จะทำน้ำยาบ้วนปากนะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ครับเราก็เจอนะครับก็ แต่ว่าต้นเล็กนะครับแล้วก็ใบเขาไม่สวยนะครับ นี่ครับเจอนะครับต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นข่อยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเด็ด ใบเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปต้มนะครับ ทำเป็นน้ำยาบ้วนปากนะครับ ส่วนกิ่งเขานะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถ เอาไปทุบๆแล้วก็เอาไปสีฟันนะครับทำให้ ฟันเราแข็งแรงนะครับแล้วก็ รักษา จำพวก เหงือกบวมนะครับ ลำมะนาดอะไรได้หมดนะครับสำหรับ ต้นข่อยเรานะครับ ก็ใช้ไม่เยอะนะครับก็ประมาณห้ากรัมนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ นี่ครับว่าต้นข่อยนะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ใช้ วิธีนี้มาสมัยโบราณโบราณนะครับที่ เขาไม่มีแปรงสีฟันนะครับ เขาก็ใช้ ใบข่อยนะครับ เอามาต้มนะครับแล้วก็บ้วนปากนะครับส่วน แปรงฟันเขาก็เอากิ่งนะครับมาทุบ นะครับแล้วก็เอาไปสีฟันนะครับนี่นะครับสำหรับกิ่งนะครับเราก็จะตัดไป ทุบนะครับแล้วก็เอาไปสีฟันนะครับ เราก็จะเอากิ่งเล็กๆเขานะครับก็หนึ่งกิ่งเขาก็ใช้ได้นานนะครับ นี่ครับเราก็จะตัดไปแค่กิ่งเดียวนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับ ส่วน กิ่งเขานะครับที่เราตัดมานะครับเราก็สามารถนำมาทุบให้ ละเอียดแบบนี้นะครับให้แตกให้อ่อนนิ่มนะครับแบบนี้ครับเราก็สามารถเอามาสีฟันได้เลยนะครับ ก็แทนยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนะครับ เขาก็ใช้แบบนี้กันนะครับ ก่อนที่แปรงสีฟันจะ เข้ามาแทนที่นะครับ ก็ จะเห็นว่าสมัยก่อน ฟันนะครับเขาก็จะไม่ผุนะครับเขาก็สะอาดนะครับ โดยที่เราใช้ กิ่งข่อยนี้นะครับ เราก็จะเอาใส่หม้อต้มเลยนะครับก็ น้ำหนึ่งลิตรนะครับต่อ ใบข่อยนะครับประมาณ สองขีดนะครับ นะครับถ้าเราต้มไปนะครับให้เขาเดือดนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปเลยนะครับ นะครับและนี่คือวิธีการทำน้ำยาบ้วนปากนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับ ก็ได้ผล คล้ายคลึงกันครับใกล้เคียงกันนะครับ ก็เราก็จะใช้แค่ ใบข่อยน้ำแล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปต้มพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราต้มไว้ห้านาทีนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนนะครับ จากนี้ไปเราก็รออีกสิบนาทีนะครับ นี่ครับเราก็ต้มไว้สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะปิดไฟลงแล้วนะครับแล้วเราก็ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เอาไปกรองนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนำมากรองนะครับโดยใช้ผ้าขาวบางนะครับ เราก็จะได้เป็นน้ำยาบ้วนปากออกมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถบรรจุใส่ขวดไว้ใช้บ้วนปากเช้าเย็นนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็ เอาใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ เราก็จะใช้แค่เฉพาะ ที่เราใส่ขวดไว้นะครับก็บ้วนปากเช้าเย็นนะครับ ก็สมัยก่อนนะครับ คนโบราณโบราณเขาใช้วิธีนี้นะครับ ก็ ไม่เห็นว่าฟันเขานะครับจะผุหรือจะ ปวดฟันกันนะครับ ก็หลังจากเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามานะครับเราก็ไม่ทำกัน เราก็จะซื้ออย่างเดียวนะครับทำให้ รายจ่ายเราเยอะนะครับ เราก็สามารถทำเองได้นะครับ ประสิทธิภาพก็ไม่แตกต่างกันมาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ